กวางเพาะนะครับ อันนี้เป็น ผสมสายไปเรื่อยนะครับ สายปลา แต่แมทกินในอย่างละ แมทนี่คือมันกินนักหน่อย มันใหญ่ก็ตัวนะครับ ที่ผมดูต่อมันเป็น อย่างก็เป็นดักแด้นะครับ เดี๋ยวมาค้นดู นี่นะ โอ้กวางหาย หายไปไหม นี่นะครับ กวางอ่ะ นี่นะครับ อันนี้เป็น ผสมไปเรื่อยนะครับ เน้นใหญ่นะครับ แต่เข่าใบยาวด้วยนะ เพราะป้อมันเป็นกี่โมงนะครับ โอ้โห แล้วมันทำโพรงมาดีตัวนะครับ พอเขานะ ละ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 โอ้โหแน่นด้วย นะครับ มันใหญ่ก็ตัวแล้วนะ โอ้ น่าจะมี สองจุดแปด สองจุดเก้า พวกนี้นะ นะครับ ทรงมันแบบ นะ ผสม อันนี้สายมันผสมไปด้วยนะครับ ป้อมันมายาวนะครับ แต่แม่มัน แม่เป็นตัวเกิด ก็วันนี้ถ้าจะผสมกับ ตัวยาวๆน่าจะ ออกมาน่าจะดูดีกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ มันใหญ่ก็ตัวนะครับ นี่นะครับ ไอ้กี้เฮาขึ้นอ้อยเรียบร้อยนะครับ พอเขามันนะ แต่มันใหญ่นะครับ ตัวมันใหญ่ แต่เขามันไปอะ เสียดายนะ นะ เสียดายเขามันนะครับ ตัวใหญ่ขนาดเลยนะ ผมเอาบนนี้เขาวัดนะครับเลยอะ สองจุดเก้าก่อนนะครับ ยาวนี่น่าจะหกจุดหกจุดหกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ กวางป่านะครับ ป้อมันทรงมายาวนะครับ ถ้าแม่มันเป็นสายไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ทรงมันประมาณนี้นะครับ นะครับ อย่างใหญ่นะครับ เสียดายขนาดเขามันนะ